สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาถ่ายคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปสั้นของเรา อย่าลืมกดไลค์กด love กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามา ถ่ายคลิปสั้นต้น gojiberry นะคะ ต้น gojiberry ในสวนเราปลูกไว้เป็นรั้วนะคะ เราจะมา เริ่มถ่ายตั้งแต่ตรงนี้เนาะอันนี้ถ่ายบันทึกไว้ดูนะคะ ดูการเติบโตของเขาและแบ่งปันเพื่อนๆให้ชมนะคะ ใครที่อยากจะปลูกเนาะ จะได้ มีไอเดีย อันนี้ไอเดียของเรานะคะ เราจะทำปลูกเป็นแนวรั้วนะคะ เขากำลังขึ้นกำลังแตกนะคะกำลังสวยเลย ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่คือกำลังแตกนะคะ เราจะให้เขาขึ้นประมาณนี้เนาะ ขึ้นประมาณนี้ สูงแค่นี้นะรั้วเราก็จะให้สูงเข้ากับยอดตรงนี้นะคะ ทำเป็นรั้วนะคะ ปีแรกๆก็จะยังไม่มีลูกนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งแตกกิ่งแบบนี้เนาะถ้ากิ่งเขาแก่แล้วเขาก็จะออกลูกตามกิ่งเขานะคะ gojiberry ลูกเขาก็จะสีส้มๆเนาะส้มๆอมแดงนะคะ อันนี้ที่เรามาปลูกนะคะ อันนี้ปลูกได้3 ปีกว่าแล้วนะคะ เข้าปีที่4เนาะ ที่เราหามา อันนี้คือกอหนึ่งนะคะ ที่เขาแยกไป ก็จะประมาณนี้ มีแต่กิ่งสวยๆนะคะ เพราะว่าแดดกำลังออกเนาะ แดดที่อังกฤษกำลังมานะคะ อากาศอยู่ที่สูงสุด 17 นะคะ แต่ถ้าให้เฉลี่ยนี่ก็จะอยู่ที่ 8 องศา 10 องศาลงมานะคะ ถ้า 17 10 กว่าเนี่ย คืออยู่ได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง อุณหภูมิก็จะลดนะคะ ดูต้นกิ่งเขาอวบมากเลยดูกิ่งนี้ มีแต่กิ่งอวบๆใหญ่ๆนะคะ ให้ดูใกล้ๆเนาะนี่กิ่งอวบๆใหญ่ๆโอ้ยถ้าเป็นยอดผักนี่กำลังอร่อย อันนี้เป็นกิ่ง ที่เขาจะโตนะคะ แล้วเราก็จะจับ ตัวเต่าทองมาเลี้ยงนะคะ ปีนี้ก็เหลือไม่กี่ตัวเนาะยังหาไม่เจอ ไม่รู้เขาไปอยู่ตรงไหนมั่ง เต่าทองนี่เราห่วงนะคะ เราจะเอามาเลี้ยงให้กินแมลงนะคะ ให้มันกินตัวหนอน เดี๋ยวสักพักหนึ่งตัวหนอนก็จะเยอะนะคะ เลี้ยงเต่าทอง ว่างๆก็ไปเดินหาเต่าทองนะ จับให้มาเลี้ยง จับเอามาเลี้ยงในสวนนะคะ นี่ เราทดลองปลูกในรั้วนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ยังไม่ปลูกทั้งหมดนะคะ แค่ฝั่งเดียว นี่ กำลังสวยเลยนะคะ วันนี้แดดดีเนาะ แดดดี ช่วงบ่ายๆนะคะ ช่วงนี้ประมาณบ่าย 2กว่านะคะ แดดดีมากเลย เนี่ยดูกิ่งนี้เขาใหญ่ เขากำลังอวบๆเนาะ นี่ แยกออกมา เอามาอัปเดต ในแต่ละปีนะคะ ว่าเขาเติบโตไปถึงไหน คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ